บีทรูทบีทรูท
ตาม
บีทรูท
เนี่ยที่เราทานกันอยู่เลยพอดีเลยค่ะ
<laughs> โอเค
ในแง่ของสารอาหารแบบเด่นๆค่ะ
ถ้าในบีทรูทก็จะมีแอนโทไซยานิน บีทรูทนี่เป็นเครื่องดื่ม เราทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะ หรือเราเป็นนึ่งทำใส่ในสลัดก็ได้
ค่ะ
บีทรูท เด่นๆของเขาเลยเนี่ยก็คือมีธาตุเหล็กค่อนข้างสูง
อืม
นะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆด้วย วิตามินซี มีกากใยมีไฟเบอร์ บรอกโคลีเนี่ยจะเป็นผักที่มีวิตามินซีสูง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยไอ้ความเขียวของมันเนี่ยก็จะมีเป็นพวกคลอโรฟิลล์ทั้งสองอย่างเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ มันจะเป็นผักหนึ่งที่เราแนะนำให้คนไข้ทานค่อนข้างเยอะเพราะว่าพบมาแล้วว่าป้องกันการเกิดมะเร็งได้ ถ้าเราทานพวกนี้เพียงพอไฟเบอร์ของมันที่ค่อนข้างสูง
อืม ลดความดันโลหิตด้วยไหมฮะ
ล ดค่ะ ลดความดันโลหิตด้วย
อืม
ช่วยเรื่องของไขมันในเลือดด้วยค่ะ